สาวปริศนาออกมาอัดคลิปชี้แจงความสัมพันธ์กับหนุ่มตงตงกฤษกรเรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวเผยความสัมพันธ์ของทั้งคู่แบบนี้ค่ะ หลังจากมีภาพว่อนโซเชียลค่ะ ถึงสาวปริศนารายหนึ่งที่ถ่ายรูปคู่กับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตตงตงกฤษกรค่ะ ในท่าทางที่กอดแขนแนบชิดคล้ายคนสนิท ในขณะที่กำลังดินเนอร์ด้วยกันนั่นเองค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตพากันถกเถียงกันใหญ่และก็ตั้งคำถามว่าคนนี้ใช่แฟนใหม่ของหนุ่มตงตงหรือไม่ค่ะ รวมถึงหลายคนค่ะยังพาทัวร์ไปลงหนุ่มตงตงแล้วก็สาวปริศนารายนี้อีกด้วย ล่าสุดหลังจากที่กลายเป็นประเด็นร้อนค่ะ เจ้าของ TikTok รายหนึ่งนั่นก็คือสาวปริศนาในภาพค่ะ ได้มีการออกมาชี้แจงถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มตงตงไว้แล้วค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้มีการเคลียร์ทุกประเด็น ที่สำคัญเจ้าตัวยังได้เปิดเผยอีกว่าเป็นอะไรกับหนุ่มตงตงนั่นเองค่ะ
พี่ตูน นี่พี่ตูนเห็นยัง TikTok ที่พี่ตูนลงล่าสุดคู่กับตงตงอ่ะมีคนมาเม้นไม่ดีเต็มเลยพี่ตูนเอาไงอ่ะ
โอ้ยคิดกันไปใหญ่แล้วคิดอะไรไปขนาดนั้นพี่กับตงตงเคยไปร่วมงานกันมาหลายรอบแล้วแล้วก็นัดกินข้าวกันมาคุยเรื่องของงานหลายครั้งเราค่อนข้างสนิทกันแล้วน้องเขาน่ารักพี่ไม่มอง part ส่วนตัวนะพี่ไม่มองพี่มองแค่เรื่องการทำงานน้องเขามีความรับผิดชอบดีแล้วก็เต็มที่กับงานแล้วเราก็คุยงานโปรเจกต์ถัดไปกันอยู่แล้วประเด็นคนที่ถ่ายก็คือแฟนพี่พี่ก็เอ็นดูน้องแค่นั้นเองพี่กับน้องอย่าคิดกันไปใหญ่ไม่มีอะไรจริงๆ
นี่พี่ตูนฟันธงแล้วว่ามีอะไรเขามาเม้นกันใหญ่เลยหาว่าพี่ตูนอ่ะเป็นมือที่สาม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ น้องกับพี่คนละรุ่นกันเลยนะคะ
ลูกสองแล้วนะพี่ตูน
ลูกสองแล้วสามีหึงมากค่ะ
ก็อย่างที่สาวปริศนารายนี้ออกมาอัดคลิปชี้แจงอย่างละเอียดค่ะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นเพียงการร่วมงานกันที่สนิทกันเพราะว่าร่วมโปรเจกต์ด้วยกันบ่อยนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าไงถ้ามีเรื่องราวของหนุ่มตงตงออกมาอัปเดตอีกหรือว่าหนุ่มตงตงเป็นคนออกมาชี้แจงทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ